วันนี้เราอยู่ที่ฮ่องกงนะคะ ก็จะชวนทุกคนมาทำ Get Ready with me นะคะ เราก็จะมาแกะกล่องเครื่องสำอางเป็นสี Peach Peach นะคะ น่ารักมาก เราจะใช้สีโทนนี้นะ Berry Berry นะคะ เราจะเปิดอันใหม่ เรียบร้อย เลิศ ทุกคนต้องไปตาม จริงๆ แอบแกะใช้แล้วแหละ แต่ว่าใส่กล่องมา สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพัดอีกแล้วนะคะ ในช่อง PatPar Channel วันนี้เราอยู่ที่ฮ่องกงนะคะ ก็จะชวนทุกคนมาทำ Get Ready with me นะคะเราก็จะมาแกะกล่องเครื่องสำอางด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ได้ของใหม่มาเยอะ แล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลย แล้วก็จะมาใช้ไปพร้อมกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะคะ ก็ให้ดูตาก่อน นี่ใส่คอนแทคเลนส์มาแล้วนะ สวยไหม คอนแทคเลนส์นะคะ อันนี้เลย ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ เพิ่งแกะใช้เป็น one day สีแชมเปญนะคะ สวยมาก แต่ว่าเป็น one day มันเลยใส่สบายแค่ช่วงแรกๆนะ ถึงแบบช่วงเย็นๆมันจะเริ่มแบบเจ็บตาแล้วอะแต่ว่าก็ถือว่าผ่านนะคะ โอเค ใช้ได้ ขั้นแรกก็เราลงสกินแคร์มาแล้วเนาะ แล้วก็ลงครีมกันแดดมาแล้ว เราก็จะใช้ลิปมันนะคะ อันนี้น้องมิวซื้อให้นะ ของ Chanel นะคะ เป็นลิปมัน นี่ ลิปมันก่อนเลย บำรุงปากก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นรองพื้น เราก็จะใช้ของ Tom Ford นะคะ เราตามมาจากสนามบิน ใช้สีโรสนะคะ เห็นไหมทุกคน รองพื้นนี้อยากได้มานานแล้ว จริงๆอยากได้ cushion มากกว่า แต่ว่ามันไม่มีของนะคะ ก็นี่ Tom Ford หรูหราหมาเห่ามาก มาเดี๋ยวเราจะมาลง รองพื้น Tom Ford กัน เนื่องจากเราไม่ได้เอาฟองน้ำลงรองพื้นมา เราก็จะใช้พัฟ cushion นะคะ นี่ ใช้พัฟ cushion มาลงรองพื้น มาเริ่ม
Over you kiss no one is.
2 ปั๊มก่อนนะ
It's like
รองพื้นบางเบามากนะ ไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่ แต่ว่าสบายผิวนะ เรียบร้อยนะคะ ลงรองพื้นแล้ว Tom Ford ต่อไปคอนซีลเลอร์ขอใช้คนดีคนเดิมนะคะ Hourglass เรียบร้อย หน้ามาแล้วเพิ่งไปตัดมา ก็คือรำคาญมากนะ แต่ว่ามันน่ารัก มันแบบเกาหลี ยังไม่เคยตัดแบบ see-through เลยนะ นี่คือครั้งแรก ต่อไปนะคะ เราก็ลงครีม blush ตัวใหม่ นี่ ครีม blush ตัวใหม่ของ Charlotte Tilbury นะคะ พี่พลอยซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด เพิ่งจะได้เลิกเอาออกมาใช้นะคะ เพราะว่าแบบอยู่บ้านก็ไม่ได้แต่งหน้าไปไหนเลยนะ นี่น่ารักมาก สี Pillow Talk Peach Pop นะคะ น่ารักมาก แล้วก็ต้องบีบนะมันออกมา ปุ่ม on off อยู่ตรงนี้นะ ก็คือต้องหมุนไปที่ on ก่อน แล้วมันถึงจะบีบออกนะคะ อ๋อนี่บีบนิดเดียวก็ออกแล้วเนี่ย เป็นสี peach peach นะคะ น่ารักมาก ก็หมุนไปที่ off นะคะ ตอนเราใช้เสร็จ แล้วก็ปิด เลิศ น่ารักมาก ดูแก้มดิ ได้แก้มมาแล้ว หลังจากนั้นเราก็ลงแป้ง แป้งเราใช้ตัวเดิมนะ Hourglass เหมือนกันนะคะ
Night and day it rained.
จะลงที่หน้าผากเยอะหน่อยนะ เพราะว่าไม่อยากให้มันมัน ไม่งั้นหน้าม้ามันจะมัน เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้นี่ contour เกาะหน้านะคะ
Rain, let me be with you night and day.
แล้วก็ contour ที่จมูกด้วย
Someday I'm
โอเค เรียบร้อย วันนี้เราจะไม่ลงแก้มที่เป็นฝุ่นนะคะ เพราะสีมันน่ารักอยู่แล้ว เราอยากโชว์สีนี้นะคะ ต่อไปเลยก็จะลงที่ตากัน รอบนี้เราจะใช้เป็น Anastasia นะคะ Primrose สวยมาก ข้างในมันสวยมาก ไม่รู้ว่าเคยแบบใช้ใน Get Ready With Me หรือยัง แต่ว่าจะใช้อีกนะคะ เพราะว่าสวยมาก เราจะใช้สีโทนนี้นะ Berry Berry นะคะ นี่ แล้วก็ glitter สีประมาณนี้ ให้มันออกแบบเข้ากับสีพีชนิดนึงนะ ก่อนไปตาลง Stila ก่อน
Lullaby for you. From your dream and
เพิ่มแสงเงาให้กับใบหน้า มาที่งานตาของจริงนะคะ เราจะใช้สีแรกสี Deep Berry สีนี้ ลงที่ปลายเปลือกตานะคะ ข้างบนและข้างล่าง
star.
จากนั้นนะคะเราก็จะใช้สี Palette สีนี้ตรงข้างบนนิดนึงนะคะ เหมือนไล่สีอะทุกคนระบายสีแบบไล่สีอะ
When I wake up,
เสร็จแล้วเราจะใช้สีนี้ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะตาข้างหน้าด้วยอะที่ปกติเราจะใช้สีอ่อน แต่ว่าเราจะทำหัวตาเป็นสีเข้มนะคะ วันนี้สี Carlet เหมือนเดิม
How did I make you mine? Stay a minute, another minute.
มันจะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็ใช้สี Mango นะคะ สีนี้ ตรงที่ปลายเปลือกตาอีกทีหนึ่ง blend ให้มัน smooth กันนะคะ จากนั้นก็ใช้สี Peony สีนี้นะคะ ลงที่กลางเปลือกตาเลย ตาก็จะออกมาได้เป็นแบบนี้นะคะนะปกติเราชอบทำหัวตาเป็นสีอ่อนใช่ปะแต่ว่าทำหัวตาเป็นสีเข้มก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ ต่อไปเราก็จะใช้อายไลเนอร์นะคะ วันนี้ใช้ของ Tarte Double Take นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้แปรงแบบนี้นะคะ มา blend ตรงตาตรงกลางที่เรากรีดมาถึงนะคะ นี่เราก็จะได้งานตาเสร็จแล้วสวยไหม ต่อไปนะคะเราก็จะลง glitter ก็ใช้ของ Holika Holika นะคะ ลงที่ใต้ตากลางตา แบบนี้ แล้วก็ใช้ที่ดัดขนตานะคะ
Melt my heart.
แล้วก็ Heroine Made
봄의 향기를 담은 그대를 보
เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็งานคิ้วนะคะ Benefit
게 돼
เนื่องจากเรามีหน้าม้าก็เลยจะไม่ปัดคิ้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปเหลือแค่งานปากนะคะ เราจะเปิดอันใหม่ Hermes นะคะ เราเพิ่งตามมาจาก Airport สี Rose อะไรไม่รู้อะ21 ซาตินนะคะ แกะกล่องใหม่นะคะ นี่สีนี้สวยมาก นี่ดูใกล้ๆสวยปะก็จะทาที่ปากนะคะ เรียบร้อยสวยงาม แล้วก็เอานิ้ว blend นิดนึงนะคะ เรียบร้อย ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้น้องจัสมินซื้อมาให้นะคะ น่ารักมาก เป็นของขวัญยังไม่ได้แกะเลยจะมาแกะพร้อมกัน นี่ Coco Chanel นะคะ เป็น Body Oil แล้วก็จะมาลงเพราะว่ากลิ่นมันหอมมาก นี่ เป็น Body Oil นะคะ ก็จะสเปรย์ออกมา แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ทาที่แขน ทาที่คอนะคะ กลิ่นมันหอมมาก วันไหนใส่แขนกุดหรือว่าแบบแขนสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ทานะ มันจะแบบผิวเงาอะสวยมาก กลิ่นแบบหอมอะอธิบายไม่ถูก Coco Mademoiselle นะคะ Chanel Paris เลิศ ทุกคนต้องไปตาม สุดท้ายน้ำหอมนะคะ ที่ขาดไม่ได้ นี่ Diptyque โดซงนะคะ พี่ตวงซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด ก็จริงๆแอบแกะใช้แล้วแหละ แต่ว่าใส่กล่องมาแล้วก็ทำให้เหมือนยังไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าอยากเอามาแบบแกะกล่องที่นี่นะคะ โดซง หอมมาก เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวขอไปทำผมก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาให้ดูว่า finish look เป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ finish look ของวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ให้แม่ทำผมให้เป็นเปียข้างละ2อัน น่ารักมาก ไว้ข้างหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีผมม้าแบบบางๆแบบนี้ น่ารักไหมทุกคน เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เรียบร้อย เดี๋ยวจะโพสต์ให้ดูนะเอาละค่ะ คลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน Get Ready with me ที่ฮ่องกง ก็ยังไงฝากทุกคนติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว ลาก่อน บ๊ายบาย